ลิงกังจังสั่นลิงกังจังซี่โอ้ย
ทั้งที่ทั้งที่เขาบ่เคยเว้าอิหยังเขาบ่รู้จัก
อืม กูว่ามีแต่คนตาบอดแถว่าลูกกูเป็นลิงนะซากูเบิ่งกูก็ว่ามันก็หน้าตาก็ธรรมดาโคคนอยู่ มันก็บ่ได้ขี้โลขี้เลขนาดนั้นดอกเห็นว่ากันนะ มันก็ปกติคนออกมาหน้านะ เออ ตามันก็ครบ เออหูดังมันก็หูดังมันสิหักอยู่มันก็เข้ากับใบหน้าเขา อันหรือว่ากูเข้าข้างลูกกูบ่หรือคนอื่นแน่มึงเป็นลิงบ่พี่น้อง เอฟ ซี บอกคอยในเด้อว่าลูกคอยมันขี้โลขี้เลขนาดนั้นบ่มันจังพากันว่าอีลิงโกกอีลิงกัง
ถ้าเกิดไปเว้าแบบนั้นก็เป็น
อืม มีแต่อีลิงเถ่าแล้วมาหาดาเด็กน้อยนะ
คนที่
อืม
คนที่ไปเหยียดผิวคนอื่นไปบูลลี่คนอื่นเป็นคนที่บ่ดีเด้
อืม
เบิ่งเป็นประเทศคนดำ เราเฮ็ดคอนเทนต์ YouTube นี่แหละ หลังเจียเราถ่ายตั้งหัวเราหัวเรามาไทยโล้นๆซะละเนาะ แล้วเราตาหักแต่ก็เห็นที่เรียกน้ำมูลว่าเอาจะมาเปิดมหนึ่งให้ข่อยเบิ่งมันบ่แม่นมหนึ่งได้แม่นหัวคนได้เนี่ยน้ำมูลหัวว่าซั่น เคยเฮ็ดตลกแล้วเราก็มาเฮ็ดปากเฮ็ดแบบว่า ก็เบิ่งคักๆที่แรกคนนึกว่าแม่นนั่น นั่นบ่ต่อ มาได้แท้ว่าเอากล้องออกไกลๆจังว่ารู้ว่าปากคนน่ะนะโอ้ยเราละตาหัก พอเราติดตามเราเรามักเราอะไร น่าจะเป็นคนดำประเทศยังบุคกับพูดอย่าง อืม เบิ่งโลดเด้อพี่น้องไปเบิ่งเด้อเขาเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์ประเทศอื่นนะ คนเฮาคันมีจิตใจดีใจ
สิบอกไว้ให้ซะ อืม กูนี่บ่แม่นว่าได้หนีกูนี่หลายโพด แต่กูไปกินน้ำคนกูบ่เคยเอาเปรียบคน เออ ถึงไหนถึงกันดีบ่ดีออกหลายกูหมู่อีกว่าพูดออกนะ เออนิสัยกูนะ สิมาว่ากูเลวอีกปะทิโท เออคนเลวๆนะมันเห็นแก่โตกูสิบอกถ้าคนเลวนะ เออมันบ่เอื้อเพื่อเพื่อแผ่ไผดอกคนเลวๆนะ เออมันเห็นแก่ตัวมันเอาชั่วให้คนอื่นเอาดีเข้าตัวคนเลวๆนะ
แล้ว
เออ
แล้วคนที่ว่าคนอื่นเลวเนี่ยตัวเองน่ะดีส่ำใดล่ะอยากรู้จักได้เนาะ
มันบ่ดีดอก อืมมันก็ระยำคือกันแหละพวกเหี้ยนี่
ถึง ถึงเอาความคิดแบบนี้
อืม
มาเว้าให้คนอื่นเนาะ เอาอะไรตัดสินว่าเราเป็นคนเลว
ครอบครัวกูถึง ถึงครอบครัวกูสิบ่ได้มันบ่ได้อันหยังของเขาเอิ้นหยังก็บ่ได้อ้อมน้อมถ่อมตนก็ตามเถอะ เออ
เฮาก็อยู่แบบบนพื้นฐานของความเป็นคนธรรมดา
เออ
ใช้ชีวิตธรรมดาของเฮา
มีอะไรก็ทำ
คน เออ
เออ
ที่คนอื่นเขาก็เฮ็ดกันทั่วบ้านทั่วเมือง มีกินร้านอาหารเฮาก็ไปบ่มีกินเฮาก็กินอยู่เรือน
อืม
เฮ็ดคลิปเฮาก็เฮ็ดไปตามสไตล์ของเฮา เฮาออกมาตอบคอมเมนต์ก็เฉพาะคนที่มาเว้ามาด่าครอบครัวเฮา เฮาอธิบายให้ฟัง ก็แค่นั้นเองบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ไปละลานคนอื่นบ่ได้เกี่ยวออก
ใส่คำนี่ใส่คำแบบโอ้
อืม
อ่าคือสู้คิดได้หั่นล่ะคือหาว่าว่าว่าผัวว่าผัวกูหั่นแหละอ่าอีหยังก็มันเว้าเอิ้นกูเห็นคอมเมนต์นะป้าเขาคิดได้จังใดเออ บักเพชรน่ะมันมีเวียกหยังดอกวันๆน่ะจกแต่กี้ลูกมันเล่นว่าซั่นป้าโธ่ สู้คิดได้นี่แหละความคนเร็วๆยังหูจักบ่ตัวเองใกล้สิตายเลยเด้
ไม่ใช่ว่า มันจะย่องกัน สนับ
เด็กน้อยเขาเกิดมาใหม่เขามีชีวิตที่กำลังสิยาวไกล ตัวเองบัดใกล้สิเบิดอายุไขโอ้ยนางแน่มึงหนังหนาจะคล้องแน่มึงหนังคอจะคล้องกระเหี่ยวย่นย่นอยู่ อืมแน่มึงเด็กน้อยคือมันเต่งมันตึงและอิจฉาแต่ว่าให้เด็กน้อยนะบัดนี้
ขึ้นเครียดให้พ่อให้แม่เขา
เออ ว่าลูกกูหาตีสกปรกโสโครกว่าสันปฏิทอมีแต่คนตาบอดนะว่าลูกกูสกปรกนะ
หมดกัน
แม้แต่เสื้อผ้ากูยังบ่ให้เปื้อนที่ว่ายังไร นี่ตาก็เบิ่งเอาอย่างว่าหลอดไหน สู้เบิ่งแน่เสื้อผ้าลูกกูใส่นะ เออ มันอาจจะบ่เป็นราคาแพงดอก เออ แต่ถ้าพ่อแม่ดูแลเสื้อผ้าเขาลูกเขาก็สะอาด